สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปองจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงวันที่21-27เถึง27เมษายนซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจากักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัวสแกน QR code นะครับผมแล้วก็สอบถามตัวสร้อยลูกปัด r โรสคอสและ Red Ruby นะครับผมก็ติดต่อ ทางช่องทางไลน์เช่นเดียวกันนะฮะรายละเอียดถ้าฟังไม่ทันสแกน QR Code ไม่ได้นะฮะดูใน Description ข้างล่างดูในรายละเอียดใต้คลิปนะครับมีนะฮะมาโอเคพร้อมแล้วนะครับผมสำหรับโค้งสุดท้ายเดือนเมษาจะเป็นยังไงจริงๆแล้วถ้าเราอยู่ในพลังงานของโหราาสสร์เราจะ เก้าข้ามไปราศีพฤษภเรียบร้อยแล้วนะครับ mm hmm. เพราะว่ามันเริ่มมาที่21นะครับผมอ่ะสัปดาห์นี้มีอะไรรอคุณอยู่นะครับผมไปติดตามพร้อมๆกันนะฮะอย่าลืมฝาก like, กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับ mm hmm. ชาวราศีตุลแล้วต้องการบอกคุณว่า mm hmm. คุณได้ ได้เลิโฟรนะฮะโอเคชาวราศีตุลครับในสถานการณ์นี้อึดไว้นะฮะอึดไว้ย่อมเป็นต่อนะครับผมอดทนอึดสู้ไว้ย่อมได้เปรียบนะค,คุณได้อะไรคุณได้ King of Cups ์เลิฟโฟร์สคิงออฟคัพในสัปดาห์นี้ชาวราศีตุลอาจจะมีเรื่องที่จะต้องอดทนต่อสูอ้หรืออาจจะเขาเรียกอะไรดีแก้ไขปัญหาหรือครับอ,อกครับใจในเรื่องของความสัมพันธ์นิดหนึ่ง อาจจะเป็นในเชิงผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ซีเรียสขนาดเป็นแบบเเรื่องของงอนกันเรื่องของเออไม่ได้ดั่งใจอะไรเล็กน้อยในลักษณะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคุณได้ a i ตออกแพนด์เคิโอเคปัญหานี้สามารถที่จะเคลียร์ได้นะครับปัญหานี้สามารถที่จะแก้ไขได้ไม่ไม่มีปัญหาอะไรที่เขาเรียกอะไร ชาวราศีตุลจะไม่สามารถแก้ได้ในสัปดาห์นี้โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะโอเคสำหรับในส่วนของโหาราศาสตร์นะฮะดูซิว่าอิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลอะไรบ้างนะครับหอป้องใช้โหาราศาสตร์ตะวันตกนะครับโอเคเราเริ่มต้นกันนะฮะเบิกเกเบิกเลิกด้วยอะไรบ้างนะครับผมในภาพรวมเนี่ยเรายังเจอ,อพลังงานของดาวพฤหัสนะครับผมดาวยูเรนัสอยู่ซึ่ง พลังยูไนทัสเนี่ยจับมือกันควงแขนกันมาทําอะไรบ้างนะครับผมบางคนเปลี่ยนแปลงเรื่องของความสัมพันธ์มีการสลับสับเปลี่ยนมีการเลิกรามีการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะฮะใครหลายๆคนผมเห็นในในส่วนของทาโรนะใครหลายๆคนได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะครับผมโอเคนะยินดีด้วยสําหรับใครที่มีปัญหาเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์จุดนี้เป็นจุดที่ตัวคุณเองจะต้องสละเรือ นะครับผมคิดว่าเพราะอะไรเพราะว่ายูเรนัสคือการปฏิวัติใครที่เคยทนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยเป็นจุดที่ตัวคุณเองควรจะอหันมามองว่าตัวคุณเองได้อะไรบ้างหันมามองคนที่คุณรักนะบางคนเนี่ยทำเพื่อ,อคนที่คุณรักลืมดูว่าตัวคุณเป็นยังไงนะฮะอย่างเช่นเหมือนกับอะไรนะเอ็นดูเขานะฮะแต่เอ็นเราจะขาดแล้วคือ,อมันเหมือนกับเวลาคุณอยู่ใน สายการบินเวลาเขาบอกนะว่ามีเหตุเฉินเนี่ย put yourself mask first หรือว่าใส่หน้ากากออกซิเจนให้กับตัวคุณเองก่อนก็หมายความว่าตัวคุณเองเนี่ยจะต้องอะไรครับจะต้องรอดก่อนคุณเองจะต้องรอดเพื่อที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นถ้าตัวคุณเองยังไม่รอดแล้วคุณไปเริ่มที่ไปช่วยคนอื่นเนี่ยถ้าเกิดตัวคุณเองไม่รอดนะเกิดอ่ากลางทางนะครับผม คนที่คุณกำลังเข้าไปช่วยก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือก็นะฮะสองคน <laughs> วา,ายสองคนคนเดียวหัวา,ายสองคนเพื่อนตายนะฮะโอเคอันนี้เราไปกับเพื่อนเลยนะฮะโอเคอะต่อไปนะครับผมสิ่งที่เราจะเจอกันนะฮะในส่วนของสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างเริ่มต้นสัปดาห์เลยด้วยดาวศุกร์นะครับผมดาวศุกร์เนี่ยทำมุมสแควร์กับดาวเสาร์นะ ดาวสุกกับดาวเสาร์ทำมุมสแควร์กันเป็นมุมที่งัดข้อกันเลยดีกว่าเหมือนกับมีวิ่งเข้าไปเจอต่อวิ่งเข้าไปเจอปัญหาเป็นลักษณะที่เหมือน คุณเองต้องวิ่งพุ่งชนปัญหามีเอาไว้พุ่งชนเป็นลักษณะนั้น <c oughs> ปัญหามีไว้พุ่งชนมีไว้แก้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะดาวศุกร์หมายถึงเรื่องของอันที่1ความรักความสัมพันธ์อันที่2เรื่องของอาหารการกินอันที่3เรื่องของการเงนินนะฮะโอเคครนี้เราพูดถึงในความสัมพันธ์เป็นช่วงเวลาว่าช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยจ,จะมีการพูดคุยทะเลาะเบาแววงหักดิบนะเออในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นถ้าตัวคุณเองเป็นฝ่ายได้เปรียบ ก็ลุยเลยครับแต่ถ้าเกิดตัวคุณเองเป็นฝ่ายเสียเปรียบเนี่ยนิ่งไว้น่าจะดีกว่านะครับเข้าตาําราพูดไปสองไพเบีย้ยนิ่งเสียตํำลังทองนะฮะในส่วนของวันที่23เป็นยังไงนะวันที่23นะกระเถบเข้ามาฟูมูลนะฮะอรจารย์เต็มดวงในราศีส corpio โอ้โหเป็นอะไรที่เฉิดฉายฉายแสงออกมามา,มากๆในเรื่องของที่เป็นความรับ ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นความลับในเรื่องของความรักความลับในเรื่องของความรักเป็นไงล่ะรอเรือกับรอลิงนะฮะรอเรือกับรอลิงนะฮะเป็นส่วนที่ยากนะในภาษาไทยะจะได้รับการเปิดเผยจะได้รับการเขาเรียกอะไรนำไปสู่เปิดเผยสู่นะะเพราะฉะนั้นคุณเองอาจจะได้เฮ้ยเธอฉันเห็นแฟนเธอ นู่นนี่นั่น1 2 3 4อนะฮะอย่าลืมครับโมเมนต์เนี่ยเป็นโมเมตนต์ของการเปิดเผยเพราะฉะนั้นตัวคุณเองจะต้องดูว่าไอสถานการณ์หรือคนที่มาบอกแหล่งข่าวที่มาบอกเขามั่นใจได้แค่ไหนเขาน่าเชื่อถือได้แค่ไหนนะบอกตรงนี้เลยเขาบอกอะไรเนี่ยคือในพลังงานเนี้ยคือความลับมันจะเปิดเผยความรู้สึกจะเขาเรียกว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่มีจังหวะโมเมนต์บางอย่างที่ตัวคุณเองต้องแบบสูดหายใจลึกๆสูดหายใจลึกๆเพื่อที่จะปล่อยวางบางอย่างเพราะว่าคุณเองเจอเจอความลับเปิดเผยต,ตรงนั้นนะครับโอเคเราไปกันต่อดาวพุธนะฮะเดินหน้าหลังจากมันเดินย้อนมาพอสมควรแล้วนะ,ะในส,สัปดาห์ก่อนที่ผมจพบชอบพูดว่า Mercury Retrograde หรือว่าเดินย้อนเนี่ยในส่วนของอสัปดาห์นี้ดาวพุธเดินหน้าเพราะฉะนั้น การพูดจะจะเคลียร์ชัดเจนไม่กลับกรอกไม่ย้อนกลับไปกลับมาการเจรจาจะราบรื่นจะมั่นคงใครที่จะเซ็นสัญญาแนะนําเลยครับสําหรับสัปดาห์นี้นะอ่าแล้วก็สําหรับใครที่พูดคุยหรือปรับความเข้าใจสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่เหมาะสมเช่นเดียวกันนะฮะอ่านอกจากนั้นดาวพุธตอนนี้เดินหน้าแล้วแล้วอยู่สถิตอยู่ในสถานการณ์ของพลังงานของธาตุไฟซึ่ง เป็นเรื่องของการเขาเรียกอะไรดีเดินย้อนมาพอสมควรเสร็จเสร็จแล้วเดินหน้ามันเหมือนกับตัวคุณเองเคยเห็นรถแข่งที่เขาเหยียบเหยียบคันเร่งอยู่แต่ว่าก็ดึงเบรกมือด้วยล้อมันก็จะหมุนฟรีเหมือนกับเตรียมตัวที่จะสะสมพลังเต็มตัวพุ่งออกไปพุ่งทะยานออกไปสปริน์ออกไปนั่นแหละเป็นลักษณะนั้นนักกีฬาก็ได้เออเป็นแบบยูเซนโบที่ เขาก็นับ 1, 2, 3ปั้งไอ้จังหวะที่โมเมนต์ที่ปั้งคือสัปดาห์นี้แหละเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเตรียมตัวกระชากกระโจนทยานออกจากในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาต่อรองนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่ได้รับพลังงานนี้เนี่ยถือว่าเป็นต่อในในส่วนของการพูดคุยเจรจานะฮะชนะทุกรายนะบอกเลยชนะทุกรายปิดการขายได้ทุกรายนะครับ สุดท้ายท้ายสุดสำหรับสัปดาห์นี้ดาวอังคารนะครับผมปะกันเจก๊กกันกับอะไรดาวอังคาร,ปะ,าร,าคารปะกันกับดาวพฤหัสดาวอังคารปะกันกับดาวพฤหัสเป็นพลังงานซึ่งมุมที่ทำในเป็นมุมที่ดีเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ตัวคุณเองลงมือแก้ไขปัญหาเรื่องของการเงินได้อย่างลงตัว มั่นใจเคลียร์นี่เคลียร์สินนะครับผมรับซับก้อนใหญ่นะเออเพราะฉะนั้นปิดด้วยปลายปลายสัปดาห์นี้ถือว่าค่อนข้างดีซึ่งอันที่หนึ่งผมชอบเวลาดาวคารที่ที่ได้รับพลังงานในในสัปดาห์นี้เป็นดาวคารที่ลงมือทำอย่างมั่นคงแน,แน่วแน่แล้วมีพลังงานธาตุไฟคอยเกื้อหนุนเกื้อหนุนอยู่เพราะฉะนั้นมันจะทำได้ไม่ขาดไม่เกินปกติแล้วถ้าเกิด ดาวอังคารเนี่ยไปอยู่ในสภาวะอื่นเช่นอยู่ในน้ำเนี่ยเหมือนกับมันจะเดินหน้าเหมือนคุณเองอยู่ในดินเลนเหมือนคุณเองอยู่ในป่าชายเลนที่แบบคุณเองพยายามจะเดินหน้าเดินหน้ายิ่งคุณออกแรงมากเท่าไหร่มันยิ่งส่งแรงต้านมากเท่านั้นแต่ในสัปดาห์นี้ไม่ใช่สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ตัวคุณเอง เหมือนอยู่ป่าชายเลนแหละแต่หลุดเข้าไปในส่วนที่เป็นทะเลเรียบร้อยแล้วหลุดในส่วนไม่ใช่เป็นส่วนที่ทะเลแล้วกันถ้าทะเลยังมีแรงต้านของน้ำใช่ไหมเหมือนกับคุณเองเดินอยู่ป่าชายเลนแล้วหลุดออกมาจากตัวที่เป็นคโคลและแล้วเดินอยู่บนพื้นแข็งๆที่อยู่ตรงป่าชายเลนนะเป็นเป็นทางเดินที่เรียบเป็นทางเดินที่ไม่มีคโคลแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีตัวหน่วงนะครับเพราะฉะนั้นมันจะกระโจนทะยาน พุ่งลงไปนะครับถือว่าดีนะสำหรับสัปดาห์นี้ใครที่รู้สึกอึดอัดมาในที่สุดความอึดอัดนั้นก็ได้คลายลงนะครับผมอ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมไล่ไปต่อกันเลยนะครับว่าแล้วมีส่วนไหนที่จะเกิดขึ้นกับพวกคุณบ้างนะฮะอย่าลืมว่ามาถึงณจุดนี้นะฮะอย่าลืมพิมพ์โบนัสนะฮะขอบคุณที่ฟังกันถึงจุดจุดนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มนะครับผมผมเอามาฝากนะฮะพร้อมๆกันทุกๆราศีนะครับผม ในส่วนหนึ่งพลังงานที่จะเกิดขึ้นก็คือเมื่อดาวพุธเนี่ยเดินหน้าดาวพุธเดินหน้าส่งพลังงานในเรื่องของสภาพของจิตใจของตัวคุณค่อนข้างชัดเจนมีความมุ่งมั่นในสัปดาห์นี้เนี่ยความมุ่งมั่นจะเกิดความตั้งใจจะเกิดโดยเฉพาะใครที่มุ่งมั่นหรือจะแก้ไขปัญหาในส่วนของความสัมพันธ์ในส่วนของการเงินในส่วนของการงานของคุณ เนื่องจากพลังงานมันไม่เดินย้อนแล้วนะครับมันไม่ไหลย,ย้อนกลับพูดจะเหมือนโฆษณาอะไรสักอย่างนึงเดินหน้าอย่างเดียวเดินหน้าลุยหน้านะครับผมเพราะฉะนั้นเออนี่คือจุดที่คุณออกแรงหนึ่งแล้วมันผลลัพธ์มันออกมาหนึ่ง ไม่ใช่เมื่อก่อนในสัปดาห์ที่ผ่านๆมามันคุณออกแรงหนึ่งเจอแรงต้านลบสองเงี้ยมันยิ่งเหนื่อยใช่ปะยิ่งออกแรงยิ่งมีแรงต้านเยอะขึ้นเออเหมือนคุณอยู่ในป่าชายเลนเหมือนคุณอยู่ย่ําอยู่ในคโคลนแบบนั้นนะยิ่งถ้าคุณเองเดินไหลๆแบบสโลว์ดาวเรื่อยๆไปอะก็จะเดินพอไปได้พอคุณเองเริ่รมที่จะ เหมือนถีบตัวขึ้นหรืออยากจะหลุดออกจากันอย่างนี้เร็วๆเนี่ยแรงต้านก็จะเพิ่มเติมขึ้นด้วยอ่าเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ถือว่า Let her go Let her go นะครับผมให้เธอไปปล่อยเธอไปนะฮะเดินหน้าออกไปนะครับผมอีกส่วนหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือดาวจันร์ทเต็มดวงในราศีพิจิกความลับจะเปิดเผยสิ่งที่เคยเป็นขุ่นมัวเป็นสิ่งที่ไม่ชัดเจนจะได้รับการเปิดเผยอันนี้บอกเลยนะครับผม ต่อไปนะครับดาวสุกกับดาวเสาดาวสุกกับดาวเสาจะเขาเรียกว่า Challenge กันดาวสุกดาวเสาจะสแควร์กันซึ่งเวลาดาวสุกกับดาวเสาเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณว่าลิ้นกับฟันพิกกับแม่พิกขี้หนูไม่ใช่ลิ้นกับฟันแล้วกันนะคือแบบกระทบกระทั่งกันในเรื่องของความสัมพันธ์ใครมีแฟนกระทบกระทั่งกันกับแฟนใครมีเพื่อนระวัดระวังเรื่องของการกระทบกระทั่งกันใครมีหุ้นส่วนอันนี้ต้องยิ่งระวังเพราะว่า ความเป็นเพื่อนด้วยและก็ความเป็นเรื่องของธุรกิจด้วยอ่ะอันนี้ยิ่งต้องระวังนะครับผมต่อไปในสัปดาห์นี้เนื่องจากเขาเรียกอะไรตัว scorpio full moon in scorpio full moon in scorpio นี้จะส่งผลในเรื่องของจินตนาการส่งผลในเรื่องของการหาสิ่งที่คนอื่นเขามองไม่เห็นค้นพบ ไม้งามเมื่อขวานบินไม่ใช่คนพบข้อกําหนดหรือว่าข้อพิเศษอะไรบางอย่างที่คนอื่นมองไม่เห็นเ,เป็นประมาณว่าคนพบความลับอ่าคนพบเคล็ดลับละกันเออบางคนถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ตัวคุณเองฟังดีๆนะถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยตัวคุณเองจะค้นพบความลับอะไรบางอย่างนะครับผมอาจจะเป็นแหมหมอมันมันเขาจะมีกิ้งอย่างเดียวเลยไม่ใช่นะบางส่วนความลับก็คือ มีคนที่เขารู้สึกชอบคุณคุณเองฟรีคุณเองอิสระคุณเองไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับใครคนโสดเนี่ยจะได้รู้ว่ามีคนมาแอบชอบคุณอยู่นานแล้วนะหรือว่าคนที่แอบชอบคุณอยู่นานแล้วเนี่ยจะเปิดปาก <laughs> โอเคไหมอ่าเขาอาจจะเอ่ยปากชวนคุณออกไปเดทด้วยซ้ำนะอ่าในหลายๆส่วนนะครับผมหรือถ้าเกิดในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของการค้านี่เป็นลักษณะคุณเจอเคล็ดลับวิชาอะไรบางอย่างที่น่าสนใจเ,ออเป็นลักษณะนั้นนะครับต่อไปนะในส่วนของใครที่มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับครอบครัวอ่าฟังทางนี้นะฮะใครมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวพลังงานของดาวพุธจะส่งผลให้ตัวคุณเองคุยกันและแก้ไขปัญหา เป็นคนเขาเรียกอะไรดีคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ระยะยาวผมพูดถึงครอบครัวเนาะนึกออกไหมไม่ใช่เป็นแฟนที่เพิ่งคบกันอะไรแบบนั้นเป็นคนในครอบครัวเป็นสามีหรือภรรยาเป็นคนที่อยู่ใต้ชายคาเดียวกันเป็นคนที่มีลูกด้วยกันหนูไม่ได้แต่งงานกับแฟนค่ะแต่หนูมีลูกกับเขาเอาอนนั้นก็นับแล้วว่ามีความสัมพันธ์มีพันธะ อ่านะครับผมมีบอนบอนบอนมีพันธะเรียบร้อยอันนี้ถือว่ามีความสัมพันธ์กันนะไม่ว่าจะได้เ,เขาเรียกแต่งงานหรือไม่ก็ตามตามแบบหมายถึงเขียนในกระดาษหรือหรือพิธีรีตองอันนั้นไม่ใช่นะถ้าเกิดมีความสัมพันธ์กันเนี่ยอ,อดาวพฤหัสดาวยูเรนะัสส่งผลเพราะฉะนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่ เคลียร์เคลียร์ปัญหาลุยเคลียร์ปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะเป็นจุดๆไปแล้วก็ความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้นสิ่งที่เคยเยื่นเยอะสิ่งที่เคยมีปัญหาก็จะคลี่คลายออกนะครับแล้วก็ใครมีประเด็นเรื่องเงินฟังทางนี้ฟังทางนี้นะฮะในส่วนสถานการณ์นี้เนี่ยเงินที่เคยติดขัดจะคล่องตัวขึ้นแหมหนูนี่คล่องมากๆเลยค่ะยังไงล่ะคะ เงินเดือนออกมาปุ๊บแล้วก็คล่องออกไปอะไรนะใบเสร็จบินค่าน้ําค่าไฟค่าเช่าค่านู่นค่านี้คือแบบคล่องมากเลยเขา้าเข้ากระเป๋าหนูออกกระเป๋าหนูทันทีเลยแทบจะไม่มีเขาเรียกอะไรกระเป๋าเยั่ไมทันไม่ทันตรงเลยนะเป็นลนักษณะนั้นอ่ะแล้วก็ตัวคุณครับผมในสถานการณ์นี้เนื่องจากเนื่องจากฟูมูนหรือว่าพระจันทร์เต็มดวงในราศี พิจิกเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ผมจะเรียกว่าสกอร์ปิโอเลยฟูมูลในสกอร์ปิโอเนี่ยเป็นลักษณะที่ส่งผลในเรื่องของการเงินคุณจะเห็นเคล็ดลับคุณจะเห็นหุ้นเด็ดคุณจะเห็นคริปโตดังเออเป็นลักษณะเห็นลาบอ่ะเห็นไหมเออหนูต้องไปร้านส้มตำก่อนคุณจะเห็นลาบนะโอเคคือคุณจะเห็นเหมือนเคล็ดวิชาเหมือนเคล็ดลับอะไรบางอย่างที่ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับผมปิดท้ายแล้วกันอ่ะปิดท้ายในสถานการณ์นี้ส่วนหนึ่งใครมีปัญหาเรื่องของเพื่อนร่วมงานฟังทางนี้ครับในลักษณะของเพื่อนพลังงานของเพื่อนร่วมงานเนี่ยเป็น คุณเองอาจจะมีปากเสียงกับเพื่อนรุ่นพี่เน้นว่าต้องเป็นเพื่อนรุ่นพี่วีนัส s ซ t เทิลนะครับผมวีนัสเซเทิลนเน้นเน้นเพื่อนรุ่นพี่อย่างเดียวเลยคนทีเ่เป็นเจ้านายาภาชนาะอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับผมผมพูดไปแล้วนะว่านิ่งนิ่งเสียตำลึงทองพูดไปสองไพเบีย้ยนิ่งเสียตำลึงทอง เอาเข้าทํานองนั้นสําหรับในเรื่องของงานและในเรื่องของความขัดแย้งนะฮะโอเคไหมเพราะฉะนั้นใช้คําว่าใช้คับพี่ดีครับท่านเหมาะสมครับนายแบบนั้นไปก่อนนะสำหรับสัปดาห์นี้นะโอเคสูดหายใจลึกๆนะฮะสรุปสําหรับสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างนะครับอันที่1ดาวพุธเดินหน้าดาวพุธเดินหน้านี้แน่นอนครับเรื่องของการเจรจาเรื่องของการตกลงเอ่อ clear as day เลยคือแบบส,สว่างกระจ่างใสนะฮะโอเคไ่ะ อันที่สองอ Full Moon in Scorpio นะครับผมเป็น deep emotional เป็นเป็นเรื่องกลาวที่เรื่องของความสัมพันธ์อ่ะแล้วก็จะลึกซึ้งกัน connect กันนะ,ะเพราะฉะนั้นแก้ไขให้ดีนะครับผมอันที่สาม Venus Saturn. Venus Saturn s a t u r n เป็นเรื่องของเรื่องของความขัดแยง้ง conflict เรื่องของการพูดคุยเจรจาต่อรองในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆ romantic ไม่ romantic แ,แล้วแต่เลย สุดท้ายนะฮะดาว Mars Jupiter อร์มาร์ i จูปเป็นพลังงานที่ผมชอบมากๆเพราะว่าเป็นการวางแผนแล้วทำให้เกิดความก้าวหน้าออกแรง1เท่ากับคูณเออประมาณนั้นเลยคือออกแรงนิดเดียวแล้วออผลลัพธ์มันออกมาเยอะนะครับจงใช้การกระทำหรือจงใช้แรงในส่วนที่เหมาะสมแล้วกันนะอ,อ,อย่าอย่าไปใช้แรงในในผิดที่มันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายลูกลามมากกว่า โอเคไหมอ่ะก็อันนั้นก็คือสิ่งที่ผมเอามาฝากนะฮะเดี๋ยวผม wrap up นิดนึงนะฮะ Key themes for this week is clarifying returns of Mars uh, Mercury station direct full moon in Scorpio deep emotional purging transformations and karmic closure Venus Saturn reality check on love creativity and money สำคัญนะเรื่องของมันเนี่ย And for the last one is more s t u p i t e r t o l d grounded action paid off โอเคและนั่นคือพลังงานที่ผมเอามาฝากนะฮะอย่าลืมนะครับผมถ้าต้องการปรึกษาส่วนตัวสแกน QR Code นะแล้วเข้ามาคุยกันนะวันนี้มีอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างกันนะแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดีเทวรัก